นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
กับสาธุครับท่านอาจารย์พิกุลสายานผู้บรรลุธรรมในระดับวิชาสอุปาทิเสสนิพพานธาตุอนุปาทิเสสนิพพานธาตุในสัมปายนะสัมมาวิมุตติ เชิญครับท่านอาจารย์หลังจากบรรลุแล้วเป็นไงบ้างครับ
นอบน้อมกราบค่ะเจ้าค่ะนอบน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์นอบน้อมกราบขอขมาเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็
การภายในจิต
ขออนุญาตเสียงเสียงดังสักหน่อยเจ้าค่ะข้าพเจ้าอยู่ตรง สวน เสือเจ้าค่ะพาลูกค้ามาถ่ายรูปกับเสือเจ้าค่ะ ก็จะได้ยิน
อ๋อสาธุ
เสียง ลูกค้า เดี๋ยวข้าพเจ้าเดินหา ที่ที่สงบกว่านี้ก่อนเจ้าค่ะท่านอาจารย์สาธุเจ้าค่ะ ทำกับสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ครับสาธุครับเชิญครับท่านอาจารย์ การภายในจิตท่านเป็นไงบ้างสาธุหลังจากบรรลุธรรมแล้วเนาะ
อาจารย์ ค่ะ ภายในจิตเจ้าค่ะท่านอาจารย์ แต่ ก็ ภาย ไม่ไม่ใช่ว่าตั้งตั้งแต่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ตั้ง ที่หลังจากที่ได้รับธรรมจากท่านอาจารย์วันนั้นก็ มีความ สภาวะธรรมก็ ปกติแล้วจ้ะ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะ อ่า ตอบไม่ได้ก็จะเป็นอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ อันนี้พอขึ้นมาข้าพเจ้าก็ดับพอขึ้นมาข้าพเจ้า พอท่านอาจารย์ผู้นำจิตโทรมาวันนั้นอ่าแสดงธรรมกับข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ โล่งโล่งตบัดนั้นเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ นี่เป็นสภาวะที่ มีอยู่นิดเดียวแต่ข้าพเจ้าก็กลับเอาเข้ามาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ความไม่ไม่เข้าใจ เอ่อ มีความ เอ่อเข้าใจแล้วไม่กล้าตอบออกไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
จำได้ไหมเราพูดอะไรแล้วท่านถามอะไรแล้วเราตอบอะไรเราพูดอะไรให้ฟังบ้างจำได้ไหม
แต่ คำกับสาธุจำได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ้าวไหนเชิญเล่าให้ฟังสิ
เรื่องเวทนาเจ้าค่ะเรื่องเวทนา ข้าพเจ้าเวทนาสาม ซึ่งที่ข้าพเจ้าเอ่อเข้าใจ ก็คือเวทนาสามเวทนาทางตาทางหู ทางกายนี้ ค่ะ แล้วก็เวทนาทาง ใจที่สัมผัสภายนอกภายในอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ทีนี้แต่พอ ข้าพเจ้าไปตอบ ก็ว่าเจ้าของตัวเองตอบอ่ะมันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลบออกก็เท่ากับศูนย์ยังไม่ได้ตอบจนถึงว่าเมื่อวันนั้นเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพข้าพเจ้าก็เข้าไปตอบคำเดิมที่ข้าพเจ้า กำหนดออกมาวันนั้นข้าพเจ้ากำหนดออกมาจากสมาธิข้าพเจ้าก็ไปตอบพอตอบแล้วก็ไม่พอใจว่าว่าคือสรุปเองว่าเอ่อตอบไม่ใช่ละอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ น้องกราบสาธุเจ้าค่ะเป็นสภาวะแบบนั้นเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ก็คือมีแค่นี้เหรอ มีไหม
ก็ที่เข้าใจผิดก็มีข้อเวทนานี้แหละเจ้าค่ะท่านอาจารย์เวทนาทั้งปวงนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
นาสาม
เวทนาสามเวทนา
เข้าใจผิดยังไงล่ะไหนลองอธิบายฟังสิ
ใน ในความเข้าใจผิดก็คือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเข้าใจในเวทนาสามไม่ใช่ การเข้าใจเวทนาสามก็คือ สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนามีแค่นี้เองเหรออะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์แต่ที่ไหนได้มีเยอะกว่านี้เจ้าค่ะเป็นเวทนาทางกาย เวทนาทาง ใจที่ข้าพเจ้าได้สัมผัสมาอย่างกระทบกระทั่งทางญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเวทนาที่เขาคำพูดเขาอะไรอย่างเงี้ยข้าพเจ้าก็ไม่เก็บมาคิดอย่างอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์แล้วก็ดับไปเป็นทรงไว้ซึ่งอุเบกขาก็คือต้อง อยู่ทรงอยู่ที่อุเบกขาเพราะว่าต้องตั้งใจ ดับผัสสะแล้วก็ฟังเขาพูดแล้วค่อย มันก็จะไม่มีอารมณ์ที่แบบว่าพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เวลากระทบข้างนอกเจ้าค่ะ
ก็คือทั้งอายตนะภายนอกแล้วก็อายตนะภายในใช่ไหม
เจ้าค่ะท่านอาจารย์ทั้งภายนอกและภายในเจ้าค่ะ
แล้วก็รวมถึง
เขาก็
ความยินดีความเพลินใช่ไหมอวิชชาและโทมนัส ใช่หรือเปล่า
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
แล้วก็ยังมี ตัณหาที่คอยกระซิบอีกเนาะ ซึ่งตัณหาก็เป็นเชื้อ ที่จะคอยสร้างภพสร้างชาติเป็น สภาวะที่เป็น สมุทัยหรือเปล่า ก็สมุทัยอริยสัจใช่ไหม
สมุทัยอริยสัจเจ้าค่ะ ก็จะเอนิโรธนิโรธก็ดับผัสสะนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ นั้นสิ่งต่างๆนี้เขาต้องเกิดเป็นธรรมชาติถูกไหม
เจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่ะไปเกิดเป็นธรรมชาติแล้วไปเฝ้าดูจ้องดูตามรู้ตามเห็นไปติดติดตามตองใจจะบรรลุธรรมได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะในขณะนั้นไม่ได้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อ้าว สาธุอ้าวแล้วทำยังไงให้บรรลุได้ล่ะ
ก็น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะก็วันนั้นก็สภาวะที่อยู่ ที่ยังท่านอาจารย์ยังไม่โทรมาข้าพเจ้าก็ เป็นหนักหน่วงอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าทางบ้านก็กระทบเข้ามาอย่างจังคนนั้นคนนี้ญาติพี่น้องรวมมาคือจุดศูนย์กลางคือข้าพเจ้าทุกคนมุ่งตรงมาที่ข้าพเจ้าหมดเลยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะช่วงที่เกิดวันนั้นเจ้าค่ะมันเป็นสภาวะที่วันเดียวแต่หนักหน่วงมากเจ้าค่ะท่านอาจารย์รวมไปถึง การเงินแล้วก็อาชีพการงานด้วยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ เขาเขาเกิด ขึ้นตลอดขึ้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับเกิดขึ้นแล้วก็ดับเพราะว่าข้าพเจ้าก็ไม่ได้ใส่ใจขนาดว่าไม่ใส่ใจเจ้าค่ะท่านอาจารย์เขาพยายามเอาเรื่องนั้นเข้ามาเอาเรื่องนี้เข้ามาอยู่อย่างนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็ดับอยู่อย่างนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ก็ต่อสู้กับการผัสสะ ของเวทนาทั้งหลายแหล่ที่พยายามที่จะปรุงแต่งโดยความเป็นเวทนาใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ขันธ์ก็จะเข้ามาปรุงแต่งโดยความเป็นสังขาร ใช่ไหมรูปก็พยายามจะปรุงแต่งด้วยความเป็นรูป เวทนาก็พยายามจะปรุงแต่งในความเป็นเวทนาใช่ไหม
เจ้าค่ะท่านอาจารย์
วิญญาณก็เข้ามาปรุงแต่งในความเป็นวิญญาณเพราะฉะนั้นรูปเวทนาสัญญาก็จะปรุงแต่งเช่นกัน ให้ด้วยความเป็นสัญญาเดิมๆสัญญาเดิมๆสัญญาใช่ไหมล่ะ
เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
นั้นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจึงพร้อมกันปรุงแต่งในสังคตธรรม นะครับด้วยความเป็นสังคตะ ใช่ไหมท่านอาจารย์ก็พยายามที่จะอยู่กับอสังขตะถูกไหม
ถูกเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ้าวพยายามแยกมาโดยการดับผัสสะ และไม่ตามเขา ได้ผลไหม
ได้ผลเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ได้ผลเป็นยังไงอ่ะอธิบายฟังหน่อยสิบอกว่าได้ผลน่ะ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ ก็ คือเวทนาทาง เอา ส่วนมากก็เป็นเวทนาทาง ภายนอกทางจิตเจ้าค่ะท่านอาจารย์ คำพูดคำจาแต่ละคนนี้ผุดขึ้นมา ทำพูดให้ละให้ข้าพเจ้าคิดต้องตึกตองอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอตอบไปตอบปัญหาไปแล้วก็แย้งไปคำที่อย่างนี้อย่างนี้มันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็เออฟังไปจบไป อันอันนี้เพราะว่าอย่างข้าพเจ้าอธิบาย ข้าพเจ้าอธิบายจบแล้วข้าพเจ้าก็ดับคือดับแล้ว
เรื่องอะไรเนี่ยท่านจะท่านอาจารย์คุยเรื่องอะไรอย่างนี้อย่างนี้ไม่มีหัวข้อเรื่องเลยเหรอ
น้องกับ น้องกับสาธุเจ้าค่ะ เรื่องเรื่องที่หนึ่งก็เกี่ยวกับ ที่ดินเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เขาก็ยกให้ข้าพเจ้านี่ไปคุยกับสรรพากร อย่างเงี้ยเจ้าค่ะไปคุยกับกรมที่ดินว่าวันไหนเขาว่าง เธอต้องเป็นคนคุยนะเธอต้องเป็นคนนั่นแล้วก็ว่าจ้างเขาให้เงินใต้โต๊ะเขานะเขาจะเอาเท่าไหร่พวกฉันไปคุยพวกฉันคุยไม่ได้หรอกพวกฉันพูดไม่เพราะเหมือนเหมือนเธออะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็ให้เธอไปพูดนะอะไรอย่างเงี้ย ข้าพเจ้าก็ ก็รับปากกับเขาว่าจะไปพูดไปอะไรอย่างนี้ ก็จบไปพอเรื่องที่สองก็เรื่องอุบัติเหตุ ทางญาติพี่น้องเจ้าค่ะอุบัติเหตุทางรถ แล้วก็อุบัติเหตุทาง น้องญาติญาติข้าพเจ้าก็รถชน ทีนี้ก็ รถชนแล้วก็มาหาสามีของข้าพเจ้าบุญชูแล้วก็รถก็พังด้วยที่ว่ารถถอยมาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็แก้ปัญหาไปด้วยว่า รถพังอ่ะซ่อมได้ อย่างเงี้ยก็ไปกระทบทางทางเงินด้วยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็โอนเงินไปให้เขาซ่อมรถ คนที่เขาชนเขาก็ไม่รับผิดชอบ ข้าพเจ้าก็ต้องรับผิดชอบเองผู้เดียวเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่ได้ขับ เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ รถมันไม่มีประกันอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็กลายเป็นข้าพเจ้าก็ซ่อมเองเลยเกือบเกือบหมื่นเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ซ่อมรถขาวไปทำสีทำอะไรอันนี้ข้าพเจ้าก็ดับไปเพราะว่าเงินทองของนอกกายไม่ตายหาได้ข้าพเจ้าก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนี้อ่าได้มาก็ต้องจ่ายไปอยู่แล้วคือได้มาอย่างเดียวจะจ่ายมันเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่จ่ายเลยอย่างเงี้ยข้าพเจ้าก็ไม่ได้ซีเรียสข้าพเจ้าก็โอนไปให้คุณบุญชูไปเสียค่าซ่อมรถเจ้าค่ะท่านอาจารย์ที่รถพัง ก็ก็ก็ผ่านไป วัน ก่อนก่อนหน้าที่ท่านอาจารย์จะโทรมาวันหนึ่งเจ้าค่ะวันท่านอาจารย์คือข้าพเจ้าเคลียร์เรื่องนี้จบหมดเลยเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็นี่เป็นความสภาวะที่ ข้าพเจ้าก็ดับได้หมดไม่ได้กระเพื่อมทางจิตไม่ได้อุ้ยอะไรวันเสียดายตังอุ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะไม่ไม่มีผุดขึ้นมาเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์เนาะสาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ ก็เป็นปัญหาและของตัวท่านเองมีไหม
ข้าพเจ้าก็ ก็ <laughs> ก็มีรถรถรถซิ่งสี่ประตูเจ้าค่ะ ขับมาเปลี่ยนเลนทันทีเจ้าค่ะมาชนตรงเอ่อ ประตูข้าพเจ้าแต่ว่าเป็นเลยจากข้าพเจ้าไปศอกหนึ่งไปหาข้างหน้าเจ้าค่ะรถข้างหน้าพังหมดเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ คือ <laughs> กระยังกันชนออกไปหลุดไปหมดเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์สี่ประตูอันนี้ ข้าพเจ้าในขณะที่รถชน โอ้มเสียงดังเลยเจ้าค่ะตำรวจก็วิ่งมาคนวินมอเตอร์ไซค์ก็วิ่งมานึกว่าเขาชนเอ่อโดนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ลงรถมา ไม่ตกใจไม่อะไรเลยในขณะที่ลงรถมาก็ดับผัสสะเฉยอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม่สุไม่ ไม่โมโห แล้วก็ไม่ตกใจไม่อะไรธรรมดาเฉยๆนี่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ลงไปน้อมกราบสาธุข้าพเจ้าก็ลงไปไอ้หนูเองมาอย่างไงข้าพเจ้าพูดอย่างนี้เลยเจ้าค่ะไอ้หนูเองมาอย่างไงทำไมเองเปลี่ยนเลนกระทันหันแบบนี้อุ้ยป้าป้าทำไมไม่เบรกให้ผม
สาธุ
<laughs> เขาพูดอย่างนี้เลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ทีนี้ตำรวจเลยว่าเอา เองมาอย่างนั้นใครจะไปเบรกให้เองทันล่ะก็อย่างนี้เจ้าค่ะก็เขาก็เรียกประกันมา ก็เอารถเคมเอาเอาสองแถวเข้าไปทำเจ้าค่ะข้าพเจ้าก็โทรบอก อ่ะ เจ้าของรถเขาก็เออทำตามนั้นเอาประกันไปทำก็แค่นั้นก็จบไม่ไม่มีอะไรที่จะอะไรอาวรณ์โอ้โหต้องมาชนยังไงต้องมาคิดหนักว่าจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อันนั้นก็รู้จักหรือยังเวทนาสาม
เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
รู้จักเวทนาสามยัง
อันนี้เลยใช่ไหม เจ้าค่ะท่านอาจารย์อันนี้คือเวทนาสามใช่ไหมเจ้าค่ะที่ข้าพเจ้าทรงอยู่ที่ไม่โกรธไม่เคืองเขาไม่อะไรก็แก้ไขตามสถานการณ์เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ เป็นไงรู้จักหรือยังเวทนาสามอ่ะ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะรู้จักแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เห็นไหมเพราะนั้นก็สรุปก็คือต้องทรงที่อุเบกขาใช่ไหมทรงฌานอยู่ที่อุเบกขาใช่ไหม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุ
อ่ามันแล้วเมื่อก่อนทำไมทำไม่ได้อ่ะ
อารมณ์อารมณ์ขึ้นมาตัดก่อนเจ้าค่ะท่านอาจารย์อารมณ์ข้างในเจ้าค่ะ
อืม อืม เพราะไม่เชื่อเพราะดื้อเพราะติดติดติดตามตองใจใช่ไหมจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ ก็ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้โดยอัตโนมัติ ใช่ไหม
เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อ่าแล้วมีอะไรอีกไหม
ก็
มีอะไรเปล่าไม่เชื่อตัณหาคอยกระซิบแล้ว
ไม่เชื่อแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์อันนี้เป็น
เอออะไรขึ้นมาดับอะไรขึ้นมาดับเพราะนั้นเขาจะติดตึกติดตามก็เรื่องของเขาดับอย่างเดียว ดับแล้วขึ้นมาอีกไหม
ก็ขึ้นมาเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ดับไปเจ้าค่ะ
เออก็ต้องขึ้นเขาก็เป็นธรรมชาติเขาขึ้นก็ดับขึ้นก็ดับขึ้นก็ดับไม่ขึ้นก็ต้องดับ ถูกไหมล่ะ
เจ้าค่ะท่าน
เพราะนั้นตรงนั้นก็จะเข้าสู่วิชาสัพปริสธรรมสูตร มีอะไรบ้างครับวิชาสัพปริสธรรมสูตร
วิชาสัพปริธรรมสูตรก็
สัมมาทิฏฐิ
สัมมา สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมา วายามะ สัมมา
สัมมาอาชีวะ
สัมมาอาชีวะสัมมา สัม
วายามะ
สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณะ สัมมาวิมุตติเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อ่าสาธุ นั้นก็เข้าสู่สภาวะที่เป็นอริยมรรค ใช่ไหมมีองค์อะไรครับ
อริยมรรคมีองค์แปดอริยมรรคมีองค์สิบเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อ่าสาธุนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เข้าสู่ระบบของพระองค์ใน สภาวะของในส่วนวิชาปริญญาสูตรซึ่งกำลังเข้าไป อันนี้ยังไม่ใช่วิชาปริญญาสูตรที่สมบูรณ์ก็เป็นพื้นฐาน นะครับ นะเป็นไงพอแผ่เมตตาเจโตวิมุตติแล้วเป็นไงเกิดผลอะไรบ้างณขณะจิตนั้นเมื่อแผ่ไป
น้ำกราบสาธุอันนี้ เห็นผลเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ไม่ว่าเพื่อน
ผลอะไรอ่ะ
อย่างเพื่อนพี่น้องญาติพี่น้องอย่างเงี้ย อืมข้าพเจ้าก็ น้อมกราบเอ่อขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์จะเป็นเพราะเพราะเป็นผลบุญหรือว่าเป็นการดับผัสสะอ่า อย่าง เพื่อน คนที่ที่เขาทำกับข้าวมาให้ข้าพเจ้ากินทุกวันก็มีข้างบ้านข้าง ข้างร้านเขาก็จะมีการทำห้องน้ำแข่งกันอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็จะอ่า คนคนเราก็คือทำมาหากินแข่งกันเจ้าค่ะท่านท่านอาจารย์ถ้าใครถ้าใครได้กว่าได้เยอะกว่าก็จะนินทาก็จะเกลียดก็จะ แย่งกันอย่างเงี้ยแย่งลูกค้ากันอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ทีนี้ ทีนี้เขาก็มาถามข้าพเจ้าว่าจะทำยังไงดี มันมาใส่ร้ายฉันว่าห้องน้ำฉันน่ะน้ำไม่ไหลน้ำไม่แรงห้องน้ำฉันสกปรกอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็เลยบอกเขาไปว่าอ้าวแล้วมันเป็นอย่างเขาพูดไหมล่ะถ้าไม่เป็นอย่างเขาพูดจะป้าจะไปโกรธทำไมป้าจะไปตีเต้นแรงเต้นกาทำไมเออจริงว่าพี่กุลป้าขอบใจมากๆอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็เออมันเป็นสภาวะที่เป็นเหมือนว่ามาขอความปรึกษาอย่างเงี้ยก็มันไม่ได้เป็นก็จะไปโกรธทำไมมันก็ว่าจะจะแกล้งกันอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็มีสภาวะที่ใกล้ๆเจ้าค่ะ สัมผัสได้ก็คือการแผ่เมตตานี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ โอ้ป้าป้าป้าจะไม่ป้าจะเอาอย่างที่พี่คุณบอกแล้ว ป้าจะไม่แกล้งเขาป้าจะไม่เอ่อ แบบว่าคือจะหาเรื่องกันอยู่นั่นเจ้าค่ะท่านอาจารย์เขามาหนึ่งคำ ป้าเขาก็จะไปสองคำอย่างเงี้ยก็คือไม่จบเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็บอกว่าป้าก็อยู่ส่วนป้าแล้วเขาจะว่าอะไรก็ช่างเขาข้าพเจ้าก็พูดอย่างนี้เจ้า ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหม
ส่วนตรงนี้ก็
คุณลูกมีไหมคุณลูกคุณสามีท่านอาจารย์รอบข้างและคุณลูกมีไหมญาติสายโลหิตก็มีแล้วคนหมู่มิตรมีไหม
ส่วนคุณสามีก็ มี มีเมื่อเมื่อเช้านี้ ที่บ้านมีคนตาย บ้านคนสนิทกันกับพี่บุญชูเจ้าค่ะท่านอาจารย์ป้าป้าเขานาติดกันแปลงนาติดกันเขาเสียชีวิตทีนี้คุณบุญชูก็ไปฟังพระสวดก็คือเหมือนกับไปขอขมาศพเขานั่นแหละเจ้าค่ะท่านอาจารย์ทีนี้ไปเห็นไปเห็นพระ พระ สาย พระเขาบ้านบ้านเจ้าของคนคนที่ตายเขานิมนต์พระ พระป่าพระเขาเรียกพระสายวัดป่าอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ มา มาสวดอภิธรรมกลางคืนอย่างเงี้ย มาสวดมางานศพกลางคืนทีนี้บุญชูเห็นบุญชูก็ตะโกนทักแบบว่าเขาเขาร้องแบบว่าเขาร้องสามครั้งเจ้าค่ะท่านอาจารย์ชาวบ้านก็ไปจับคุณบุญชูไว้ ว่าคุณบุญชูเป็นบ้าอย่างเงี้ยเขาเขาเขาเป็น ประมาณนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์เขาก็ทั้งพี่น้องข้าพเจ้าก็โทรมากลางคืนเมื่อคืนเนี้ยเจ้าค่ะสองทุ่มพากันโทรมาแต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้รับหรอกเพราะข้าพเจ้าไม่ได้ยินสองสองทุ่มยี่สิบคนหนึ่งก็โทรมาสองทุ่มห้านาทีเขาอายคนเขาบอกว่าพี่พี่เขยน่ะไปไปตะโกนเอ่อตะโกนสามครั้งแบบเขาร้องสุดเสียงเขาเหมือนเขาเคย ถ้าเจอพระ พระองค์องค์ไหนที่แต่แต่แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันเจ้าค่ะแต่แต่ถ้าเจอองค์สายป่าเนี่ยที่ ข้าพเจ้ากราบขอโอกาสข้าพเจ้าเคยเล่าให้ให้ท่านอาจารย์ฟังที่ว่าข้าพเจ้านั่งใกล้ๆเขาข้าพเจ้า เอ่อดับดับภาษาท่องปฏิจจสมุปบาทเขาถ้าเขาอยู่ใกล้ข้าพเจ้าเขาจะไม่ร้องอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์แต่ทีนี้เขาอยู่คนเดียวเขาไปงานอย่างนั้นเขาก็ตะโกนร้องร้องแบบสุดเสียงเลยสามครั้งแล้วก็ร้องสุดเสียง
ร้องว่าอะไรครับ
ร้องแบบโอ้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์แบบว่า
อ๋อร้องโอ้ยเจ็บโอ้ย
ไม่ไม่ไม่ร้องร้องเหมือนทักทายเหมือน เหมือนมีองค์เจ้าเข้าผีอะไรเขานั่นเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ร้องสามครั้งแล้วก็พอร้องจบแล้วก็ก้มกราบพระองค์รูปนั้นเจ้าค่ะทีนี้ชาวบ้านเขาก็ตกใจเขาก็
อ๋อ
อายคนว่าโอ้พี่เคยพี่แฟนพี่พิกุลเป็นอะไรน่ะร้องเห็นพระเห็นพระเดินมาแล้วร้องทีนี้พระก็เดินมาหาบุญชูเขาเราว่าไม่เป็นอะไรทักทายกันอยู่อัน อยู่สายเดียวกันว่างี้คือพระรูปนั้นเขาจะกินหมากเขาเขาองค์นั้นเขาจะบอกว่าเขาเป็นสายฤาษีเจ้าค่ะท่านอาจารย์ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
โอ้ สาย
ข้าพเจ้าก็
แสดงว่า
ก็เลยงง
บำบัดไม่ทันเนาะเข้างานสาย
ทีนี้
สาธุ
ตอนนี้เจ้าทีนี้คนคนไม่รู้คนไม่เคยเห็นก็ว่าเป็นอะไรเขาเป็นอะไรพูดกันทั้งงานเลยเจ้าค่ะเมื่อคืนนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
อืม
บอกว่า ทีนี้ ส่วนญาติของข้าพเจ้าน้องสาวข้าพเจ้าก็บอกว่าพี่เขยถ้าเขาเห็นพระสายวัดป่าให้สังเกตว่าพระพระสายวัดป่าท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่จะเป็นทุกทุกครั้งเลยพี่เขยเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาน่าจะมีองค์ของเขาอยู่นั่นแหละแต่พระรูปนั้นก็เดินมาหาเขาก็เขาบอกว่าไม่เป็นไรนะบุญชูสายเดียวกันทักทายกันไม่เป็นไรนะโยมไม่ต้องตกใจนะเขาไม่เป็นอะไรหรอกองค์รักษาเขามาคารคารวะอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะท่านอาจารย์เขาก็โทรมาฟ้องข้าพเจ้าเลยเมื่อเช้านี้ก็โทรมาอีกข้าพเจ้าก็ฟังแล้วก็เออไม่เป็นไรหรอกมั้งเราบอก พี่พี่ใช่ใช่พี่พี่เขาจะเป็นบ้าไหมอย่างนี้โอ้ถ้าเป็นก็คงเป็นตั้งนานแล้วแหละข้าพเจ้าก็พูดอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
อืมก็ให้ปฏิบัติธรรมก็จบแล้ว
เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุ
ก็ท่านอาจารย์เก็บไว้ทำไมไม่พูดไป
วันวันนั้นก็บอกอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์วันนี้เขาไปส่งส่งไปงานเผาศพอยู่ข้าพเจ้าก็ว่าจะพูดเรื่องตอนเย็นจะจะพูดกับเขาอยู่ให้เขาอ่า ท่อง อ่าสายปฏิจจสมุปบาทนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าไปอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไปอยู่มีสายวัดป่ามีสายธรรมยุทธ์หลายวัดอย่างเงี้ยเจ้าค่ะถ้าเขาไปเขาจะตะโกนอย่างนี้ ทุกทุก ทุกงานเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็
ก็ไม่ดับภาษาก็งั้นแหละไม่ยอมดับไม่ยอมไม่ดับสัญญามารก็เข้า ใช่ไหมนะต้องดับภาษาจนกระทั่งเป็นสัญญาภาริยะ ไหมก็จะไม่เกิดปัญหา ไม่ทำเอง นานแล้วรอเวลานานแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรท่านอาจารย์พิกุลก็ดำเนินตามขั้นตอนไปเพราะว่ายังไงเสียก็ต้องกลับเข้ามาปฏิบัติ
บุญ
ไม่ปฏิบัติก็ต้องได้รับข้อกรรมที่กำลังเรียนคิวมาเนาะ
เจ้าค่ะ
อ้าวเชิญท่านอาจารย์ต่อมีอะไรอีกว่ามา หมดแล้วเหรอ
ก็เรื่อง ไม่มีอะไรแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเรื่องที่เป็น
ครับ ตอนนี้เป็นไง
กระเพื่อมทางจิตเลยเจ้าค่ะท่าน
สภาวะทางจิตพอเห็นอะไรแล้ว เวทนาที่ปรากฏปรากฏรู้สึกยังไงกับเวทนาแล้วตอนนี้
สบายมากเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ไม่ไม่ย่อท้อหรือว่าไม่อะไรก็เป็นธรรมชาติเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็ดับไปเห็นอะไรก็ดับไปสบายไม่มีอะไรเข้ามาเจ้าค่ะท่านอาจารย์
แค่รู้จักแล้วเนาะ สัญญารู้จักยังสัญญา
รู้จักแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
อืมสัญญานี่มาสารพัดใช่ไหม ต้องการสารพัด ออกจากความการเดินมรรคทั้งระบบ จนกระทั่งท่านเข้าใจสัญญาเวทนาก็รู้จักแล้วเนาะ
รู้จักแล้วเจ้าค่ะ
วิตกรู้จักยัง
วิตกรู้จักแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุ
โอ้โหรู้จักก่อนเวทนาอีกเนาะ
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมรู้จักก่อนเวทนาอีกเนาะ
เจ้าค่ะ
โอ้มารู้จักเวทนาทีหลังเนาะ อันนั้นสัญญาเวทนาวิตกก็แจ้งในจิต ทำที่ควรรู้ทำที่ควรละ ทำที่ควรทำให้แจ้งใช่ไหมก็ได้รู้แล้วทำที่จะต้องเข้าไป การเดินมรรคทางระบบนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วรู้แล้วก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โล่งเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไปทำอะไรมาอีกแล้วโล่งกันจังเลยท่านอาจารย์แต่ละท่าน
สาธุเจ้าค่ะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่แดดล่ำไรอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรความร้อนไม่มีไม่สามารถ ทำให้ร้อนได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
เราก็เดินกลางแดดรดน้ำต้นไม้ พาไล่มารดน้ำต้นไม้อยู่ ที่ท่านอาจารย์มา
เจ้าค่ะ น้อมกราบขอขมาเจ้าค่ะท่านอาจารย์ที่ เสียงดังไปหน่อยที่ออกมาไม่ทันเจ้าค่ะอยู่ข้างใน
สาธุ
ไม่
อ่ะทั้งนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าท่านอาจารย์ก็เข้าใจในธรรมเป็นอย่างดีแล้วแล้วก็ สามารถก้าวข้ามนะ ก้าวข้าม ธรรมที่เป็นอาสวะกิเลสทั้งระบบได้ อ่าถือว่าท่านอาจารย์ก็ได้ผ่านธรรม ในส่วนของวิชาสอุปาทิเสสนิพพานธาตุวิชาอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ นะครับ เข้าสู่ การตอบคำถามก็ตอบเรียบร้อยแล้ว นะ ก็เดี๋ยวท่านอาจารย์ก็ไปบันทึกเนาะ บันทึกเข้าไว้ นะครับแล้วก็ได้ ก็จะอนุโมทนาให้เนาะถ้าวันนี้ไม่ทันก็วันอื่น นะ
น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะข้าพเจ้าบันทึกอยู่เจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ ถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านอาจารย์พิกุลสาริยาเพียงแค่นี้ก่อนเนาะ
นอบน้อมกราบเจ้าค่ะเจ้าค่ะนอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับก็เดี๋ยวก็ จะได้ส่งคำอนุโมทนาแล้วก็มีเวลาก็จะขึ้นทำแต่คงไม่ได้วันนี้พรุ่งนี้หรอกนะอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าหรือเปล่าตอนนี้ก็ชุ่มชื่นไปก่อน
สาธุเจ้าค่ะ
ใช่ไหม ชุ่มชื่นอย่างไม่เคยจะชุ่มชื่นเลยเนาะ
ใช่เจ้าค่ะอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อืมท่านก็ปฏิบัติมาเอ๊ะทำไมทำนี้ชุ่มชื่นน่าดู นี่ก็เป็นเรื่องดี เป็นการเตรียมความพร้อมที่จะเข้าสู่วิชาปริญญาสูตรเป็นกายคตาสติเป็นวิชามัชฌิมา นะครับเป็นวิชาที่เป็นข้อปฏิบัติไปกลางของพระองค์ อย่างแท้จริงนะจะได้สัมผัสกัน เอาละนะอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์วิกุลตรยาสาธุ
นอบน้อมกราบเทพเจ้าค่ะนอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ
นอบน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะสาธุ